ครับก็พบกับผม Tiger zaza Game D Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันใน ซีรีส์ใหม่นะฮะเป็นซีรีส์ Antfarm นะฮะ เห็นที่มีของนี่คือผมเสกมานะทั้งหมดเลยนะ เสกมาตอนแรกนะคือมีแต่ไอ้พวกนี้แหละ นะ เพิ่งเสกมา แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะใน part ที่1นะครับ เริ่มเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอานี่ตีดีกว่า โอ้โห ตัดไม้เลยตัดไม้เลยอันดับแรก ผมมารีวิว map ดูก่อนแล้วนะตอนที่ก่อนจะมาถ่ายเนี่ย คือรีวิวมา แต่ไม่ได้อัพคลิปลงหรอก ก็แค่ ทำเป็นเล่นๆเฉยๆอะ ก็ไม่ได้อัพคลิปลงนะ รอ ให้ต้นไม้ย่อยสลาย รอต้นไม้ย่อยสลายก่อน ทำไมมันไม่ย่อยสลายวะ ย่อยสลายแล้วแต่ต้องขอมีสักต้นหนึ่งเนี่ยต้องได้เสกมาแน่เลยอะ เฮ้ย ยังดี ยังดีที่เรายังได้อ้าวต้นไม้4ต้นเลยเหรอ ฮะ ก็ ปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้เลย2ต้น เดี๋ยวเราก็เข้าไปใน เราต้อง ทำอะไรก่อนดีวะ ทำบ้านใช่ไหม ทำบ้านแถวๆนู้นจะดีไหม ทำบ้านแถวๆนี้ดีไหม ทำบ้านตรงที่มีน้ำดีกว่า เราจะได้ไอ้นี่ไง ปลูกผักได้ไง Antfarm เรา จะ เลี้ยงตัวเองด้วยผัก เรายังมีไข่ สำหรับ ปลูกสัตว์นะฮะ ก็มีวัวแล้วก็แจ้แล้วก็ พริกนะฮะ สร้างบ้านที่ไหนดีวะ สร้างตรงนี้เลยกัน เดี๋ยว คงจะไม่เรียกว่าบ้านนะครับ เป็น คงจะเรียกว่า อะไรดีล่ะ เป็น โดมเล็กๆนะฮะ ที่ยังไม่มีการก่อสร้างเพิ่มเติมอะไรเลยแม้แต่น้อยเดียว นะฮะ พาร์ทนี้คงจะเป็นผมออกจากขวดได้แค่นั้น เราอาจจะมีไปที่กล่องนั้นกล่องนี้ เนี่ย ภาพมันอาจจะแหลกนะ น้อยหนึ่ง และอาจจะแหลกมากเป็นบางครั้ง ก็อย่าพึ่งอะไรนะ เพราะมัน แหลกมากๆเลยตอนนี้ ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย <coughs> เสร็จแล้วบ้านเรา คงจะไม่เรียกว่าบ้านหรอกมั้ง คงจะเป็นโดมเล็กๆที่ผมพูดไปแหละ คงจะยังไม่เรียกว่าบ้านนะครับ คงจะเป็นโดมเล็กๆอยู่ เราจะทำบ้านให้พวกแก้แล้วก็วัวแล้วก็อะไรอยู่นะ ใช่ไหมแก้ เฮ้ย เจออะไรเนี่ย เจออะไรตัวเอง เจออะไรตัวเอง นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย ตกแล้ว อย่าบอกนะว่ามืดแล้วอ่ะ ไม่ ไม่อยากยุ่งกับมัน ไม่อยากยุ่งกับมัน เดี๋ยว มันนำความซวยมาให้เราอีก เวลาเราขุดเนี่ย ภาพมันอาจจะแหลกๆนะฮะ ก็ ทนดูหน่อยนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนเล็กน้อย เป็นเสียงลม เป็นเสียงลม เสียงแรง เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันเลยไหม ปล่อยมันอยู่ด้วยกันเลยเนาะ จะได้เบียดเบียดกันอยู่ เดี๋ยวแจ้ได้ทำการวิจัย เหมือนกับ Antfarm ภาค2ทำไมมันแหลกอย่างนี้ ฮะ มีใครบอกฉันได้ไหม ทำไมมันถึงแหลก นี่ขุดอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าเราขุดมา ประมาณ 6 นาที เดี๋ยวเราจะปล่อยแจ้แล้ว ให้มันน้อยๆหน่อย แจ้ แจ้ มีอะไร อยากออกมายัง ยัง งั้นไม่ต้องออก ปล่อยวัวสิ โอ้ ไปแล้ว แจ้อยากออกมายัง บอกแล้วว่ายังไม่อยากออกมาก็ไม่ต้องให้ออก ออกเลย แจ้ โอ้โห แจ้ยังเด็กอยู่ แจ้ยังตัวเล็กอยู่ เจ้านายอย่าทิ้งแจ้ไป ไม่ทิ้งไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรต่อดี ตรงนี้คือเราต้อง ทำเลยกล่องครับ รีบเลย รีบเลย ไม่ให้เสียเวลา แล้วก็ทำที่ขุดหิน รีบเลย รีบเลย รีบไม่รีบก็ไม่ได้แล้วแหละ มันแหลกขนาดนี้ เราจะไปขุดที่ไหนดีหิน ที่ไหนมีหินให้ข้าขุดบ้าง ข้าจะขุดเอาหิน ก็ยังไม่หาขุดหรอก จะ คงจะยังไม่ขุดตอนนี้หรอกนะ เนี่ย เราลงมาทางเนี้ยใช่ไหม yes yes โอเค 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 โอเคอะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า part แรกก็ประมาณสัก 8-9 นาทีนี่แหละนะฮะ ก็ดูเวลาตัวนี้เอานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน